หญิงเหรอแซนดรา
แซนดราโจน
อ่าน quest ก่อนนะคะ
แซนดราโจนครับ
ค่ะ กุญแจค่ะ
ไปค่ะ
quest เนี่ยต้องจะถ่ายรูปผี
อุ้ย
ต้องให้ผีหยิบเกลือ แล้วก็ต้องมีคนโดนผีหลอกนะคะ ผีตัวเนี้ยจะ response กับคนที่อร่อย
เราก็จะให้น้องปางนะคะ
ให้ผีให้ผีหยิบเกลือ
เป็นคนที่โดนหลอก
ให้หยิบเกลือหน่อยเลย
อันนี้วิ่งคือต้องยังไงนะ
กด shift พี่
กด shift มันได้แค่นั้นแหละ
เนี่ยอันนี้คือวิ่งแล้วใช่ไหม
วิ่งแล้ว
เอิม
มันเร็วได้แค่นั้นแหละ
โอเค
ถ้าไม่กด shift คือช้ากว่านั้น
เราอยู่ห้องข้างล่างใช่ไหม
ใช่เราอยู่ข้างล่างกัน
ครับ ยังไม่มีอะไร
มา
ไป
ต้าอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
เอาต้าเอาเอาปางกับโอปอเป็นตัวเดียวกัน
เออ อืม
ต้าเป็นต้าเป็น
ฮะ
เอ้า
ผู้ชายมามาต้ามา
อ้าว
ก็ใช่ไงถูกแล้วไง ไม่ใช่หรอ นี่ไม่ใช่พี่แจงหรอ
พี่เนี่ยพี่แต่พี่คิดว่าต้าเป็นตัวซ้ำโอปอไง
อุ๊ยเสียงอะไรวะ
อ๋อ
มามาขึ้นมา
อุ้ย
นี่ไม่ได้ยินเสียงแล้วว่า
เฮ้ยมีเสียงเปิดประตูใครเปิดใครเปิดใครเปิด
ฟังเปล่า
ไม่
พี่ห้องนี้
เจอแล้วเหรอ
ห้องไหน
เจอเลยเหรอ
ห้องนี้แน่นอน
ตามมาตามมา
หุยไวมาก
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ว้าย
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอ
มานี่มานี่มาแล้วมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้ว
มึง
เจออะไรวะ
หนูมาแล้ว
เอาไม้กางเขนไปเลยอีอีบ้า
มันยืนอยู่ตรงนี้
ยืนเลย
หน้าตาเป็นไงพี่ตัวตัวอะไรอ่ะ
เป็นอีป้าอีป้ามานี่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 ทุกคนมานี่เออห้องนั้นแหละห้องที่เปิดประตูนั่นแหละเออ
เนสมีเหรอ
เออ เป็นเงาเลย ตรงมุม
ห้องนี้ใช่ไหม
อ๋อสิบสามสิบสี่ไม่นะพี่
ใช่
ตกใจ
<laughs> เอาวางเลย โยนโยนยังไง กดซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
ไม้กางเขน
เราหารอบๆ
มัน
เลย
ก่อนป้าหารอบๆก่อน
ยังไม่ร้อนเลยพี่
เอาเหรอ
สิบเก้าองศาอยู่เลยพี่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เอา
ไม่ไม่ไม่อุณหภูมิบางทีมันลดช้า
มาไวจัง
พี่ตา
พี่ใจเย็นพี่ พี่ต้องใจเย็น พี่ใจเย็น
โอเค มันยังไม่หลอกเนาะ ไม่หลอกอะไรมาทั้งตัวเลย
แต่เมื่อกี้ไม่ยืนเป็นตัวเลยนะ
เออ
กดอีเวนต์ไงกดอีเวนต์กดอีเวนต์
อุ้ยตกใจหมดเลย
ไม่คน พวกเราเองนี่แหละ ข้างบนไหม ขึ้นบันได
แต่แป๊บนึงไปห้องหน้าก่อน
นี่นี่ตรงนี้
อุ้ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ลบหกลบสิบ
โอ้โหห้องแรกเลย
ลบเจ็ด
อุ้ยมี freezing ทุกคน
Freezing ครับตั้งกล้องเลยต้าตั้งกล้องเอ่อกดคลิกขวาเปิดกล้องก่อนนะแล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้กล้องมันจะหมุน
ได้ เอาตรงนี้เลย
อุ้ย
วางของกด
เท่าไหร่
สองสอง
ตั้งไว้มุมนี้
นี่หนูตั้งละ
มีคนอยู่คนเดียวในในนั้นวะ
เย้ ไปด้วย คือแบบ
แซนดราแซนดราโอ้ย
ปางเอามา
แสดงว่าเป็นผีผู้หญิงนะคะชื่อแซนด้า
วิธีการการพูดอะให้มันตอบอะมันต้องไม่พูดอย่างนั้นเว้ยปาง
เฮ้ย
ต้องพูดว่า
วางเดี๋ยวพี่
จัดไป
อะไรอ่ะ
พูดให้ดู
อ่า นี่นะคะโปรดิวเซอร์เขาจะแบบ
มันต้องหนักแน่นเว้ยปางมันต้องหนักแน่นคุยกับมัน
ไหนครับยังไงครับ
ได้
What's your name?
โอ้โห ตายแล้ว พอ
เฮ้ย
กลับรถดีกว่า
น้องมันล่า
Where are you?
โอ้โห ตายแล้ว
Where are you?
ไม่อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนมาเลยเหรอ อ่ะฟิล์ม
ขาดเป็น Ghost Orb ค่ะ Demon ขาด
Talk to me
Spirit Box
กด V แล้วนะ
พี่ปิดไฟเดี๋ยว
กดคลิกขวาก่อนต้าคลิกขวาก่อน
Nothing
คุยพี่ปิดไฟคุยเดี๋ยวหนูดู spirit box ให้
ที่ขวา
Give us a sign.
Talk to me
เอ้ยเอาให้
Talk to me
Give up Give us a sign.
ไม่หนูกลัวว่ะ
Give out a sign
มาแล้วมาถูก
อะไร
มันให้
ผีผีมาผีมา
มันเท่มันมันฮูอย่างเงี้ย
เนี่ยมันให้
หาย
<laughs> ฮี
บอกแล้วว่ามีเสียงหาย
มีเหรอ
แต่ว่าไม่ไม่ได้ยินหาฮีนะพี่ดิ
อันนี้ได้ยินเสียงว่าฮู
ไม่
เนี่ยให้
หาย เห็นใช่ไหมใช่ไหมก็ว่า
ฮู ทำไมได้คนละอย่างกันน่ะ
มันร้องว่าหาย
เราต้องทักทายผีว่าหวัดดีเบล
ฮ่าฮี
แต่มันไม่ตอบ
เห็น
ดูดิกดออมมีเปล่า
คือแก่มากผีแม่บ้านชัวร์
ใช่แม่บ้านที่ทำความสะอาดอยู่ในคุก
แม่บ้านที่หลงรักนักโทษ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
และนักโทษคนนั้นโดนโทษประหาร
ทำไม มีเป็น story เลยอะ
เขารู้สึกแย่
อ่ะฮะ
ที่ผัวเขากำลังจะตาย
แล้ว
โอ๊ย
เขาเลยกัดหูผู้คุม
<laughs>
ผู้คุมกระชากเขาออกจากหูและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เฮ้ย
ที่รู้ว่าเกิดอะไร
เกิดอะไรครับ
ว่า
ป้าสะดุดไม้จิ้มฟันตาย
ว่า
เราว่าเราปล่อยไอ้ปางเข้าไปคนเดียวเหอะไม่ค่อยขำเท่า
พี่ต้องขำป่ะ
เออ
ไหร่เลยวะ
ปางไปไปช่วยเอาไม้จิ้มฟันออกจากป้าไป
ไม่เอาพี่เอาเลย
Where are you
เข้ากดผิด
Where are you ไม่ตอบ
กดผิดครับ
Where are you?
Where are you
ไม่มีเลยว่ะ
No
What do you want?
คิดว่าน่าจะเหลือ
โอ้ยมันจะ
เฮ้ย
มันจะ
โอเคโอเคโอเค
มันจะเอาหนู
ไม่ไม่ไม่เหลือถ่ายรูปเหลือถ่ายรูปต้องถ่ายรูป
โอเค
Spirit Box เหรอ
เออ
Thank you, Sandra.
ไม่ต้อง thank you ไม่ต้องขอบใจ
ขอ
I'm very upset for your story.
ขอคนนึงคนนึงเอาเอา smudge stick ไปหน่อย
มาหนูเองอ่ะเฮ้ย
พี่เอามา พี่ถ่ายรูปเดี๋ยวหนูทำเอง
นี่
เดี๋ยวให้หนูยั่วยุ ให้เลือก
เป็นอะไรก็ได้
กอไก่
ต้าต้ากดตัว
ปังยั่วยุ
J แล้วต้าไปทางขวาสุดหน้าสุดท้ายตอบ
ตอบ
Spirit Box Demon มันเป็น demon เหรอพี่
Freezing
Freezing
ว้าว
Freezing Ghost Writing แล้วก็ Spirit Box อันสุดท้ายเป็น Demon
Demon Demon ต้อนรับคริสต์มาส
Spirit Box
Writing
อันสุดท้ายอะไรนะ Ghost Writing Demon เหรอ
yeah
Yeah โอเค
พี่
เก่งมาก
กด
พี่กีตาร์เอาไอ้นั่น
กดไง
นะ
แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
J มา
ปะ
พี่กีตาร์เอาไอ้ไอ้นั่นไปจุดทำลายจุดเกิดมันก็ได้พี่
โอปอเอาไปจุดยัง smudge stick
เอาอะไรอ่ะเทียนเหรอ
ฮะ
อ่านี่นี่เดี๋ยวเราบอกให้
ยังเลยพี่
เราต้องทำลายมันเลยเหรอ
ให้ต้าคุยก็ได้เดี๋ยวให้โอปอไปจุด
ใจร้าย นี่ไง
โอเค
มามามาปลาพร้อม
คลิกขวา
ไป มันยังไม่ล่าเลยอ่ะอุ้ยผีไม่โหดเลยเนาะ
โอ้โหเจอตั้งแต่แรกเลย แต่มันมันน่าจะแบบห้องหน้าเลยอ่ะนี่
คือร้องเสียงหลง
ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
น่าจะเป็นยามหรือเปล่า
มันต้องอยู่คนเดียว
อยู่ตรงข้างหน้าขนาดเนี้ย
บอกแล้วว่ามันหลงรัก หลงรักนะแล้วตาย
โอ้หายใจรถหู
มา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 
หลงรัก จุดเลยป่ะพี่
ดีมอนไม่ต้อง
คิดมาทราย
สุดเลยเฮ้ยมันเหยียบมันเหยียบเกลือ
อ่ะหนูจุดละ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อุ้ย
อ๋อ เมื่อกี้เป็นแห่หนู
จริงเหรอ
ความรู้สึกช้า นางไม่ได้มาแบบน่ากลัวไงนาง
เข้ามาเข้ามาทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาปิดประตูเข้ามาปิดประตู
พี่พี่เข้าไม่ได้พี่ต้องอยู่คนเดียว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันตอนมันล่าไง
What do you want? โอ้โห
โอ้โห
ถือกล้องมาเลย
What do you want? เงียบมาก
คนอื่นถือกล้องต้าคุยคนเดียว
เดินพี่เดินปุ๊บปั๊บ
มันไม่พูดเลยมันอาจจะอยากคุยกับปาง
ไม่พี่คุยไปเรื่อย
What do you want?
Where are you พี่
Where are you? Where are you?
ต้าพี่บอกแล้วมันต้องหนักแน่นกว่านี้
มันมาถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป ไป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 ออกได้แล้วได้แล้ว
หนักแน่นมาก
อะไร
เต็มหน้าเลย มา
ๆจุ๊บอีกแล้ว
เมื่อกี้ให้เกิดใหม่
พี่หนูจุ๊บกันอีกแล้ว
คือเต็ม
โอเค
เมื่อกี้มัน
หน้
ได้ได้
เดินเข้า
า
ผีเยอะมากพูดเลยว่า
มา
เต็มหน้าเลย
เป็นสิบ
เมื่อกี้ใครกรีดแล้วพี่
ตอนแรกอะมันเหมือนมันจะไปแล้วว่าแล้วแม่งแบบเดินกลับมาเต็มหน้าเลยอะ
เอ้ยไปตามแม่พี่ด
quest เรียบร้อยพี่ quest เรียบร้อย
ี
quest เรียบร้อย
เรียบร้อยเถอะ
ยอด
quest ยั่วยุสำเร็จ
เอิ่มยั่วยุเราเนี่ยแหละมัน
นี่เราได้ผีเป็นเงานะคะหรืออยากจะเจอผีแบบเป็นตัว
อืม
มันน่าจะไม่ชอบแบบตะโกนแน่เลยอะ เจอไอ้นั่นไปคือแบบ
ป้าบอกว่าอย่าเกี้ยวกาด
เออป้ามาเลยอะ
แต่ผีไม่ล่านะรอบเนี้ยเราแบบเก่งอ่ะ
ผีน่าจะใจดีอะน่าจะน่าจะเป็นผีใจดี
พรุ่งนี้เราไลฟ์ไหมวะพรุ่งนี้เราไม่ได้ไลฟ์เนาะเพราะว่าเราไปนู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปไหนพี่
ใช่
ปาร์ตี้
อ๋อ
ปาร์ตี้ที่บ้านน่ะนะ
บ้านเจเหรอ อ๋อ
โอเคป้าทุกคนพร้อมไหมตอบยังนอน
พร้อมพี่ตอบ
ตอบแล้วครับตอบ
นะ
แล้ว
แล้ว
โอเคค่ะไปเลยกลับับ้าน
ตอบแล้วคร บ
ไปเลย
บุญไปเลยค่ะ
รุ่นรุ่นมอไซค์ขับมอไซค์
ไปเลยค่ะพี่ป๋อง ไม่เห็นน่ากลัวเลยค่ะ
ง่าย
อือหือ
โอ้โห คือพี่ล่าสุดนะคะ
แรงเลยอะ เสียงพี่แบบเสียงแตกอะไม่แตก
ว้าย
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอ ว้ายมันมาอีถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป ไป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 ออกได้แล้วได้แล้ว
หนักแน่นมากว้าย
อะไร
เต็มหน้าเลย
ดีมอนจริงด้วย
เย่
โอเค วันนี้เราก็สำเร็จ
ได้มาสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ครับผม
สำเร็จในทุกประการ
เย
ใช่รูปผีคือแบบเต็มมากเต็มบ้านเลยรูปเงาเนี่ย
่
โอ้เนี่ยทุกคน ตู้เย็นห้องข้างล่าง ตายเป็นคนแรกไม่ได้นะ
ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะใครยังไม่ได้กดไลค์หรือกดแชร์นะคะก็ไม่ต้องแชร์แล้วเนาะไปแชร์วันอื่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเลิก stream แล้วใครยังไม่ได้กดไลค์นะคะอย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะเผื่อมา stream อีกทีเนาะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายน้องๆทุกคนด้วยบ๊ายบายจุ๊บๆ Merry Christmas นะคะทุกคน